มาเลขขูด อันนี้น่าจะซื้อหกกับบน
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่นะคะ
ไม่รู้ว่าล่างซื้อซื้อ
ได้หมายเลขสามค่ะ
ซื้อไว้หรือ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน
ถึงไหน ซื้อแล้วไม่ได้บันทึก
เป็นผู้แทนภาคประชาชน
ไม่ได้จดไว้
นางสาววันเพ็ญอุ่นบางหลวงเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานเทศบาลตำบลเสาธงหิน
อืม อืม ก็แล้วแต่โชคเนาะแล้วแต่โชคของแต่ละบุคคล
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
อ่าบางคนไอ้ตัวนี้มันมันไม่ได้กลับเนาะมันมันเบิ้ลเนาะสี่สี่เนาะ อันนี้มันเป็นเจ็ดห้าสามเนาะจะซื้อห้าสามห้าเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดสาม เออ เออมาแบบนี้มาสวย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลขหนึ่งค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
ลุ้นลุ้นลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะครับทุกคนลอตเตอรี่นี่คงรอรางวัลใหญ่สองตัว
นางสาวถนอมใจตีรวัฒนพงศ์
ไม่ได้ลุ้นแล้ว
ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการเงิน
เอาไว้รางวัลใหญ่ๆก่อน
และบริหารพัสดุที่สิบจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
อาจารย์ถ้ามันออกหกหนึ่งหรือหกสี่จะถูกไหมคือยังไง ถ้ามันออกหกหนึ่งหกสี่เลขอาจารย์ไม่มี
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนค่ะ
เลขอาจารย์มันมีศูนย์นะครับ เน้นศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
และกรรมการท่านสุดท้ายนะคะได้แก่กรรมการหมายเลขสองค่ะ
ห้า
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น
สี่ห้าห้าห้าหก
นางอมรรัตน์ชุ่มแจ่มนักตรวจสอบภาษีชำนาญการ
ตามไฟฟ้า ถ้าห้าสามก็เจ็ดห้าสามก็คืออันนี้
สำนักงานสรรพากรพื้นที่กรุงเทพมหานคร ยี่สิบแปด จะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
ถ้ามันออกหกหนึ่งหกสี่จะถูกไหม <laughs> ผม เมื่อถูกนั่นแล้ว มันไม่ใช่เลขมันไม่ใช่เลขอาจารย์นะ ขนาดนี้นะครับบอกเจ็ดห้าเนี่ยมันเป็นเลขอาจารย์แท้ๆเนี่ย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ
เนี่ยมันเป็นเลขอาจารย์เนี่ยนะนะเจ็ดห้าเนี่ย อ่าก็ก็ยังไม่ถูกเลยเนี่ย
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลัก
นะ นะ หลักสิบต้องเป็นศูนย์และห้าเท่านั้นมันถึงจะได้ตังค์
รางวัลที่หนึ่ง
อ่า
งวดวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราช
รุ่นรุ่นเด้อพี่น้องเด้อศูนย์มาเด้อปูเด้อนะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก
ปังปังเด้อ ศูนย์เด้อศูนย์เด้อ
เก้าสี่สาม
ศูนย์เนอะศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
เอ้ย
เก้าสี่สาม
เจ็ดศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์
เจ็ดศูนย์สาม
แต่ว่าเป็นตัวเน้นอ่ะ
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่ง
ศูนย์อ่ะ
งวดวันที่สิบหกกันยายน
ศูนย์สามก็เอาละวะ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โอ้ยไปดิ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้า
เลขที่ออก
เอาเอาดีใจทุกคนดีใจจวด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 
เก้าสี่สาม เจ็ดศูนย์สามโดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
เย่เย่เย่ศูนย์มา
เลขที่ถูกรางวัลคือเก้าสี่สามเจ็ดศูนย์สอง
โอ้ ยนอนอ
เก้าสี่สามเจ็ดศูนย์สอง
ทำไมไม่ออกตัวหนักๆเนาะนี่เนาะ
และเก้าสี่สามเจ็ดศูนย์สี่
อ้าวใครถูกมั่งเนาะนี่
เก้าสี่สามเจ็ดศูนย์สี่
อ่ะเอาจดไว้ก่อนพี่น้อง โอ้ยเนี่ยมันถึงแมน
รางวัลที่หนึ่ง
เจ็ดศูนย์สามเนี่ย
ที่สอง ที่สามที่สี่ที่ห้า รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งและรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งออกไปครบแล้วนะคะ
จุดฟันศูนย์เนี่ยนะครับไม่ทำให้ผิดหวังเนาะ <laughs> เอ่อดีใจน้ำเด้อพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีใจน้ำเด้อ
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
ดีใจด้วยนะครับเจ็ดศูนย์สาม
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลงวดวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
เต็มเต็มพี่น้องเต็มเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู
รางวัลที่หนึ่ง
ในเครื่องกัน
เก้าสี่สามเจ็ดศูนย์สาม เก้าสี่สามเจ็ดศูนย์สาม
จวดจวดใครถูกบ้างเนี่ยเนี่ยนะครับวิ่งศูนย์ในตังวิ่งศูนย์ในตัง
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง เก้าสี่สามเจ็ดศูนย์สองเก้าสี่สาม เจ็ดศูนย์สอง
<laughs> อ่านะครับไม่ทำให้ผิดหวังเด้อ
และเก้าสี่สามเจ็ดศูนย์สี่เก้าสี่สามเจ็ดศูนย์สี่
เนี่ย เอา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 
รางวัลที่สองครั้งที่หนึ่ง
จวดจวดเด้อพี่น้องเด้อ
หกหกสองหนึ่งห้าห้าหกหกสองหนึ่งห้าห้า
นะ ใครได้มั่งใครได้มั่ง นะครับใครได้มั่งอันนี้นะ
รางวัลที่สองครั้งที่สอง แปดสี่ศูนย์เก้าศูนย์สามแปดสี่ศูนย์เก้าศูนย์สาม
วันศูนย์ศูนย์บนเท่านั้น ว่าแล้ว
รางวัลที่สองครั้งที่สามห้าสองสี่
เลขทุกคนคือบ่มีคือของอาจารย์
สี่ศูนย์สอง ห้าสองสี่
นะครับดีใจด้วยเด้อพี่น้อง
สี่ศูนย์สอง รางวัลที่สองครั้งที่สี่ แปดสามหนึ่งสี่สี่ห้าแปดสามหนึ่งสี่สี่ห้า
นึกอยู่ในใจว่าทุกสำนักไม่มีศูนย์มีเราจะผิดก็ผิดเราคนเดียวจะถูกก็ถูกเราคนเดียวนะ
รางวัลที่สองครั้งที่ห้า ห้าเก้าเก้าเจ็ดสามเก้าห้าเก้าเก้าเจ็ดสามเก้า
นะครับในทุกหางเนี่ยซื้อหมด แต่เน้นที่ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
รางวัลที่สามครั้งที่หนึ่ง แปดหกสี่ แปดเก้าสี่แปดหกสี่แปดเก้าสี่
ศูนย์หก ศูนย์สี่ศูนย์ห้า นะ
รางวัลที่สามครั้งที่สองศูนย์สองห้าเจ็ดแปดสี่ศูนย์สองห้าเจ็ดแปดสี่
ผมได้รูดศูนย์ครับอาจารย์โอ้ดีใจด้วยนะครับนะใครได้วิ่งด้วยนะครับบางคนก็วิ่งเป็นแสนอ่ะ
รางวัลที่สามครั้งที่สาม
มึงจะจื้อบาทนี้มึงจะจื้อ
เจ็ดแปดหก สามห้าแปดเจ็ดแปดหกสามห้าแปด
นะครับตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย นะครับ
รางวัลที่สามครั้งที่สี่สามสี่ห้าแปดห้าศูนย์
ยังไม่หลุดนะครับทุกคน ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยนะครับ ตัวพระอาจารย์ฟันเนี่ยนะใครตามเนี่ย วิ่งเท่านั้นจะมาหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยได้ตังค์นะครับอืมอันนี้มาตรงๆนะ <laughs> ดีใจน้ำเด้อพี่น้องนะผิดผิดหลักร้อยนะหลักร้อยอาจารย์เอาห้านะครับตามสูตร มันมัน เดี๋ยวนะขอดูในสูตรหลักร้อย มันมีอยู่สามตัวอาจารย์ มันน่าจะเป็นเปียกมากตัวหนึ่งเดี๋ยวนะ โอ้ ผิด มันมีสามมีห้ามีแปด ก็เลยเลือกเอาห้า นะก็ผิดอยู่ดีเลือกตัวไหนก็ผิดหลักร้อยผิดนะครับหลักร้อยไม่มานะก็ดีใจนะครับดีใจเด้อพี่น้อง <laughs> เนี่ยเอาคืนแล้วเอาคืนแล้วนะครับใช่ครับศูนย์ไม่มีทุกสำนักอาจารย์หดหูเลยนะลงใน YouTube ลงในไหนไม่มีใครนำเสนอเลขอาจารย์เพราะอาจารย์แคทแลบศูนย์อยู่คนเดียว <laughs> เราก็มั่นใจสูตรนะครับที่ฟันศูนย์เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับวิ่ง บนกินตังและตัวเจาะก็ไม่ทำให้ผิดหวังเนาะพี่น้อง <laughs> แต่ตัวเน้นนะครับที่เป็นชุดรวยมันอาจจะ เน้นเน้นผิด มันจะมีสูตร นะครับหลักหน่วยมันมีสองสูตรมีสูตรหนึ่งได้สามสี่ห้าชุดนะครับสามสี่ห้าอันหนึ่งก็ได้ห้าหกเจ็ด แล้วมันชนกันที่สี่ที่ห้าก็เลยเป็นหนักนะ ได้ให้น้ำหนัก ห้ามากเพราะว่าห้า มันเป็นเลขของตัวเองนะ <laughs> เป็นเลขอายุวันเกิดนะครับขึ้นหลักห้ามันไปล่างเนาะนะก็ดีใจเด้อพี่น้องดีใจดีใจ นะครับอืม เดี๋ยวนะสำหรับเซียนวิ่งนะครับเดี๋ยวงวดหน้าไปต่อเด้อนะครับนะเซียนวิ่งนะวิ่งเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังนะครับวิ่งเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังแต่ตัวเจาะนะครับก็ไม่ผิดหวังเหมือนกันนะครับก็ บวกหนึ่งลบหนึ่งกันไว้ในห้าหางนี้นะครับ ได้ตังค์แน่นอนนะครับนะได้ตังค์แน่นอนนะครับฟันศูนย์ นะครับฟันศูนย์เนี่ยได้ตังค์แน่นอนนะสำหรับวิ่ง นะครับก็ดีใจเด้อพี่น้อง <laughs> โอโอเคโอเคดีดีดีนะครับเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวเจอกันในตำลาวตำนอยเนาะเดี๋ยวไม่ลงนอยไม่ทันนะจะสี่โมงแล้วเนาะ หรือจะไปนอยต่อเดี๋ยวขอดูสมาชิก <laughs> ในห้องไลน์ก่อนนะครับทุกคนโอ้ยจดจัดจดจัดเลย มัน มันยังไงก็ไม่รู้มัน แต่มั่นใจอยู่แต่ว่าผิดก็คือผิดคนเดียว ถ้าถูกก็คือถูกเราคนเดียวเพราะว่าไม่มีสำนักไหนเขาให้ศูนย์เลย นะครับไม่มีสำนักไหนให้ศูนย์ก็ รอลุ้นอย่างเดียวนะครับรอลุ้นอย่างเดียวก็ สรุปแล้วนะครับศูนย์อาจารย์บอกว่าบนนะครับมันก็เป็นบนเท่านั้นสังเกตชุดรวยก็คือบนเนาะ ได้ศูนย์ ศูนย์สามก็ได้ครับโอ้ดีใจนะครับได้ได้รูดศูนย์โอ้ดีใจนะครับคุณประนอมจิตนะครับ คนนี้เขาทักมาบอกว่า Messenger หนูเล่นวิ่งศูนย์ไปห้าพันโอ้ก็ดีใจด้วยเด้อ